Are you ready? Yes. Are you ready? Yeah, go to school. เป็น good boy นะคะพอ
Goodbye love you คุณป้า
bye bye ยัง Goodbye love you ยัง
Goodbye love you คุณป้า
ครับ รักป้าเอไหมครับ ฮะ เย้น่ารักที่สุดเลยป้าเอกก็รักพอครับ Good boy ไม่ร้องไห้เลยนะ โอเคนะ ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ
ว้ายเอาทำไมนะเหมือนกันนะโถ ค่อยๆครับลูก
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เจ็บไหม คุณครูสวัสดีค่ะ Teacher good morning
สวัสดีครับ
จะไปแล้วก็เข้าแล้วไม่เป็นไร ให้คุยดิให้คุย
อร่อย พอกิน
พี่จ๋าบอกอร่อยมากไอ้นี่แก
แล้วมีคนแอบถ่ายน้องเบิ้ล
นั่นคือยอดจากลูกใช้กระเป๋า
เก็บใส่กระเป๋าเขาไม่ให้คุณแม่ถือ
ถือ
บอกถือมือถือไม่ดี บอกคุณแม่ดิ
ถือมาดี
ใช่
เดี๋ยวมาเจ็บ
เก็บ เดี๋ยวมันเจ็บตาเจ็บตาเก็บเก็บคุณแม่คะเก็บครับ เก็บครับ เก็บครับคุณแม่ ถือมือถือไม่ดีนะคุณแม่
เจ็บปะดี
ไม่ดี
น้องพอก็รู้
ถามที่น้าเบิ้ลไปไหนนะพอ
อ๋อนั่นหรือเปล่า
ขาไม่ติดขา ด้วนอยู่
ตอนที่ว่ายน้
ไปไหม
ำว่ายไหม
ไปไหมอ่ะผมก็เก็บของหมดแล้วครับ
อ้าวเหรอก็คิดไม่ลงเหรอ
จะไปข้างนอก
สกูตเตอร์ไปดูพี่ช้างมา
เออใช่ไป
สกูตเตอร์ไปดูพี่ช้างไงชิ
ดูพี่ช้างเร็ว
เสือค่ะค่ะอายุ พี่ช้าง
หาพี่ช้างพี่ช้างอยู่ไหน